สวัสดีครับ ผมนายกวิน เพ็งด้วงนะครับ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ ศูนย์สี่เจ็ด ก็จะมาอธิบายหลักการทำงานของโปรแกรมนี้นะครับ ก็บรรทัดแรกนะครับ ก็คือจะเป็นการรับค่านะครับ ก็ให้รับค่าเข้าไป แล้วก็แสดงข้อความนี้นะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ตัวแปร id std นะครับ บรรทัดที่สองก็คือเช็คเงื่อนไขนะครับ len อันนี้ก็คือฟังก์ชันเช็คจำนวนข้อความนะครับ ว่าค่าที่เราเข้าไปอ่ะถ้าไม่เท่ากับ สิบสามอ่ะให้โปรแกรมจบการทำงานนะครับ แล้วก็แสดงข้อความนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเท่ากับ สิบสาม ก็ให้ทำลำดับถัดไปนะครับบรรทัดนี้จะเป็นการเช็คตำแหน่งข้อความนะครับ ให้เช็คตำแหน่งข้อความที่รับเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองนะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ตัวแปร yr นะครับ ก็อันนี้ใส่ int เพราะเดี๋ยวต้องเอาไปคำนวณนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความนี้นะครับ หกสิบห้า นี้จะเป็นปีปัจจุบัน ส่วน yr นี้จะเป็นสองค่าแรกที่กรอกเข้าไปนะครับ ก็ถ้า yr เท่ากับ หกสิบห้า ก็เอา หกสิบห้า มาลบ หกสิบห้า เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็บวก หนึ่ง ก็คือปีที่หนึ่ง แต่ถ้า yr เป็น หกสิบสี่ เอา หกสิบห้า มาลบก็เหลือ หนึ่ง บวก หนึ่ง ก็เป็น สอง ก็คือปี สอง นะครับ แล้วก็มาเช็คตำแหน่งเหมือนเดิม ก็ถ้าตำแหน่งถ้าข้อความที่กรอกเข้าไปอ่ะ สี่ ก็จะแทนตำแหน่งที่ ห้า ที่กรอกเข้าไป ก็เท่ากับ หนึ่ง ให้พิมพ์ข้อความสมัครเรียนเทอมที่หนึ่ง แต่ถ้าตำแหน่งถ้าข้อความที่กรอกเข้าไปเท่ากับ สอง ก็ให้พิมพ์สมัครเรียนเทอมที่สองนะครับ แล้วก็แต่ถ้าไม่ตรงสองเงื่อนไขนี้ก็ให้มาทำเงื่อนไขนี้ได้เลยก็คือแสดงข้อความว่ารหัสผิดพลาดนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันก็คือเช็คตำแหน่งของข้อความ ตำแหน่งที่ห้านี้ก็จะแทนตำแหน่งที่หก ส่วนเจ็ดอันนี้ก่อนเจ็ดก็คือเจ็ดใช่ตำแหน่งที่เจ็ดในข้อความที่กรอกเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เจ็ด แล้วก็มาเก็บไว้ที่ตัวแปร fac นะครับ แล้วก็เช็คเงื่อนไขเหมือนเดิม ก็เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง ก็พิมพ์ข้อความนี้ ศูนย์ สอง ข้อความนี้ ศูนย์ สาม ข้อความนี้ ศูนย์ สี่ ข้อความนี้ แต่ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขอันนี้ก็ error นะครับนี่แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเช็คตำแหน่งตำแหน่งของข้อความ แล้วก็มาเก็บไว้ที่ mj เจ็ด ก็แทนตำแหน่งที่ แปด เก้า ก็แทน เก้า ที่กรอกเข้าไป ก็จะเป็นเอ่อก็มาเช็คเงื่อนไขนี้ ก็ mj เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง print นี้ ศูนย์ สอง print นี้ ศูนย์ สาม print นี้ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ก็ปริ้นตามข้างหลังได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงก็ print error นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เช็คเงื่อนไขเหมือนเดิม เช็คเงื่อนไขค่าที่กรอกเข้าไปในตำแหน่งที่เก้าอันนี้ก็ตำแหน่งที่ สิบ ที่กรอกเข้าไป ก็เท่ากับ หนึ่ง ก็จะเป็น สี่ ปีภาคปกติ ถ้าเท่ากับ สาม ก็ สี่ ปีภาควันอาทิตย์ ถ้า ห้า ก็เทียบโอน สี่ ปีวันอาทิตย์ เจ็ด ก็ สี่ ปีเทียบโอนวันอาทิตย์ เอ้ย อันนี้ถ้าเป็น ห้า ก็ สี่ ปีเทียบโอนปกติ แต่ถ้าไม่ใช่ สี่ อันนี้ก็แสดงข้อความ error นะครับ เดี๋ยวผมลองรันให้ดูนะครับ ก็จะแสดงผลตามนี้นะครับ ก็ชั้นปีที่สมัครเรียน อันนี้เป็นคณะ อันนี้สาขา อันนี้หลักสูตรนะครับ ก็จบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ